สวัสดีครับพบกับผมกับช่องวันวันแล้วผมก็งี้แหละนะครับวันนี้มาพบกับเกม Hitman Reborn อีกแล้วนะครับกับตัวละครที่มีชื่อว่า โมคุโรคุคุโร หรือเปล่า โมคุโร กับตัวละครโลคุโดมุคุโรนะครับ
可愛い僕のクローンよ。
เรามาดู skill แรกกันก่อนดีกว่านะครับ
どんな時僕は君のそばに。
กับ skill แรกภาพมายามุคุโรอัญเชิญภาพลวงตาและพุ่งไปด้านหน้าเมื่อโจมตีโดนเป้าหมายจะเคลื่อนไหว ตัวไปด้านหลังศัตรูอย่างรวดเร็วสร้างความเสียหาย 400% นะครับ skill ที่ 2 ลงทัณฑ์ มุคุโร่ปล่อยภาพลวงตาเคลื่อนไหวไปด้าน หน้าช้าๆเมื่อโจมตีศัตรูศัตรูจะถูกควบคุมให้ลอย อากาศจะ โดนหอกโจมตีและสร้างความเสียหาย 400% นะครับ skill ที่ 3 เส้นทางโลกา มุคุโร่อัญเชิญเสาเพลิงออกมาโจมตีหลัง สะสมพลังงานเสาเพลิงกลุ่มระเบิดเพลิงจะสร้างเพลิงกลุ่มที่ 2 ที่ใหญ่กว่า ระเบิดออกมาสร้างความเสียหาย 1,000% แล้วก็อ้าว แล้วก็ไม่ใหญ่นะ แล้วก็ skill ulti ของโลมุคุโรลุคโลมุคุโรกับ ชาติเกิด มุคุโรอัญเชิญ บอลเถาวัลย์ออกมา ปล่อยตัวเองไป คุมสีดำและ ย้อนไปในบอลอย่างรวดเร็วและสร้างความเสียหาย 2,400% นะครับ ลักโจมตี A ป้องกัน B HP C นะครับเราไปทดสอบ กันเลยดีกว่าครับว่า skill มันจะเป็นรูปร่างแบบไหน อันนี้แบบตะลุยด่านนะครับ
地獄だ。
โอ้โหใช้ skill ที่3ก่อนเลยนี่โจมตีทำปกตินะครับ นี่โจมตีปกติ ใน skill ที่1ครับ
裸弱な。
skill ที่1พุ่งชนนะครับ skill ที่2นะครับ
もろすぎる。
บอลครับนะครับแล้วจะมีหอกพุ่งมาโจมตี skill ที่3ก็หาในตอนแรกนะครับ skill ที่3 ครับเสาเพลิง
地獄だ。
แล้วก็พุ่งชนจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วก็ปล่อยบอลเพลิง
裸弱。
นะครับเป็น combo แบบนี้ แล้วก็ ulti นะครับปล่อยเถาวัลย์เป็นลูกเพลิง
落ち、そして巡る。
แล้วก็โจมตี แล้ว skill combo ลองทำ combo นะครับเฮ้ยจุ๊บ
裸弱な。
โจมตีแล้วก็ปล่อยบอล
地獄だ。
แล้วก็เสาเพลิง ยกขึ้นตลอดเลย จะติดรอยเลยนะตัวมุคุโร่นะ
君の敗因はただ僕が相手だったことで。
อย่างโสด ลองไปดูโหมดอื่นนะครับอันนี้โหมดผ่านด่านนะ อันนี้ประลอง ง่ายๆนะครับตัวมุคุโร่นะ ประลองมาเพราะมันเล่น3คนมันเลยง่ายนะ
地獄道
มุคุโร่มีบล็อกตั้ง169นะ อันไหนวะที่มันจะได้ดูง่ายๆหน่อย ศึกแห่งชัยชนะนี่อันนี้เลย
一瞬で終わらせましょう。一瞬で終わらせま。
ศึกประลองชัยชนะนี่ยากหน่อย เพราะเล่นกับคนด้วยกันเองนะ ครับมาลองดูนะครับโอ้โห
バイビー。
เบลเฟกอร์มันโหดจริงครับ
もろすぎる。
สาวเพิ่ง
地獄道。
ครับ อย่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ถอยครับถอย
裸弱な。
พุ่งชน แล้วก็ปล่อยบอล ให้สตาร์ทแล้วก็สาวเพิงครับ สาวเพิง
地獄道。
กดไม่ติดนะ
もろすぎる。
นี่กดอันติแม่งเลย
そして巡る。
แล้วก็พุ่งเข้าไป
裸弱な。
แล้วก็บอล
地獄道。
สาวเพิง ตัวมุโคโลมันเล่นอย่างง่ายนะ ตัวมุโคโลโหดพอๆเบลเฟกอร์เลยนะ skill เป็นชุด
地獄道。
แล้วสวนครับ แล้วก็บอลนะครับ เอามาแต่หายมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็กดอันติ
落ちる。そして巡れ。
ขัง ครับแล้วก็หมุนเข้าไปปุ๊บโอ้ย นะครับถ้าสองเอาไว้สตาร์ทศัตรูนะครับ แล้วไปตาม step เลย ให้มันลอยตลอดไป นะครับให้ศัตรูลอย ไม่ให้ศัตรูตกเนาะ stun แล้วก็ลอย stun แล้วก็ลอย stun แล้วก็ลอย มาดู ulti แบบชัดๆกันอีกครั้งนะครับ
落ちろ。そして巡る。
ย่อ ปุ้ม
君の。
นะครับแล้วก็ชนะเลย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ลาไปก่อนครับ See you again Goodbye.